ไปไหน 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 พ่อไปแล้วนะ พ่อไปแล้วนะ <laughs> ไป ขึ้นบ้านไป ยุงเยอะ ฮะ เอาตะกร้อไปด้วย เหรอ เอาอะไรไปด้วย ไป ยุงมาแล้วไป โยนไปไหน เตะมา เตะมา เตะมาเร็ว เตะมาหาพ่อ เอ้า โยนไปทำไม ไม่เล่นแล้วเหรอ
เล่นดิ
เล่นดิ
หนูไม่ได้เอา หนูไม่ได้เอาไปเอา
ต้องพอที่ไปเอา แล้วโยนไปทำไมอ่ะ
นี่อันเนี้ย
นี่อันเนี้ย
อันเนี้ย
เฮ้ย อย่าเหยียบ ไปไหนนู่น ตะกร้ออยู่นู่น
ก็ดูด้วย นี่นู่น
เหรอ ฮะ ฮะ เตะไปทางไหน
ไปทางนู้น นู่น
อ่ะ เตะไปสิ
ไปดิ ไปดิเตะ
อ่ะ พ่อตีเตะ อ่ะ พ่อตีเตะ ไปแล้วนู่น Archie เตะทีนี้ โอ้ เอ้ย ชน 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 ไม่ถึง มาเตะมา เตะมา เออ ทิ้งมาเลย ทิ้งมาเลย อ่ะ อ่ะ เตะเอา เอาไปเอามาสิ กลับไป วิ่งไป วิ่งไป
ไป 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 เอาไป เอาไป
โอ้ย ล้ม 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 มา เตะมาเร็ว
ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้
ดอกไม้สีอะไร
ดู ดู ดอกบน
เตะทางนี้ มาเร็ว
วิ่ง วิ่ง วิ่ง
เอาวิ่งให้ทันสิ วิ่ง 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 ออกมา ออกมา ไป ไป ไปเตะ ไปเตะ เอา วิ่งไปไหน วิ่งไปไหน 2 โมงเลย 6 โมงแล้ว เจ๊
2 โมงแล้ว
โอ้โห
ก็อยู่ไหน
แล้วก็อยู่นู่นไง อยู่ข้างในนู่น